สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจมส์สายชิวครับ วันนี้อยู่ที่อู่บุญประกอบครับ พามาชมครับ รถที่มาถ่ายวันนั้นตรงนี้ก็ออกไปหมดแล้วครับ โอ้โห อยู่คันเดียว รอใส่โซ่ กับปั๊ม อ่ะ จัดให้ตามคำขอ มารีวิวให้ชมครับ งานของเขาก็ถือว่าโอเคครับ สวยจัดเนี่ยรอยงานเชื่อมนะแหมมาไม่ถูกจังหวะสักทีครับ อันนี้ใส่ลูกดาว รอใส่ลูกดาว ให้ดูรอบๆคัน งานก็ถือว่าโอเคนะ บอกยก สวยครับสวย ก็นำเสนออีกหนึ่งอู่ครับ ก็จัดให้ตามคำขอ เอฟ ซี นะ ที่อยากชม วันนี้ก็มาที่อู่เลยครับเนี่ย ให้ชมงานของเขา ก็ลองโทรมาสอบถามคอมเมนต์ดูครับ สวิง หนึ่งร้อยแปดสิบนะเนี่ยงานแน่นๆนะครับ อู่นี้ก็ถือว่าดังนะครับ เอฟ ซี เยอะนะ อู่นี้ สายพานขับปั๊มก็หกเส้นขึ้นตู้หกเส้นครับ พัดลมอยู่ตรงนี้เลย ตัวนี้โหโบเบลอใหญ่จัดโบลูกใหญ่มาก ตัวนี้เป็น เอ็ม ดี เก้าสิบสอง ครับ เกาะโบ โอ้โห เราจะแรงน่าดู บุญประกอบการช่างครับ โอ้โห ดูช่วงล่างสักหน่อย ใน ช่วงล่างก็สีชมพูครับ พอดีช่าง วุ่นๆอยู่กับคันนู้นครับเนาะ อยู่ตรงนู้นครับ ไม่ไม่ได้สอบถามสเปคเลย อ่ะ อยากดูจุดไหนก็คอมเมนต์มาครับ ถ้ามีโอกาสก็แวะมาอีกครับ อื้อหือ งาน เดี๋ยววันนี้ให้ดูทุกจุด มีจุดไหนบ้าง ตัวนี้ต้องตีขึ้น ตัวนี้เขาจะ ใส่น็อตเอา บานพับ สวยจัด โอ้โค้งบันไดโค้งครับนี่ ดูทรง โค้ง ไป พาไปดูด้านบนหน่อย งานตัดเลเซอร์ของเขาก็สวยนะ นี่ครับ โอ้โห ไม่ธรรมดา ระบบไฟระบบ อ่า เก โอ้ สวยครับ สวย ถือว่า เดินระบบได้สวยงามครับ หม้อน้ำ หม้อออย สเตนเลสครับ อ่ะ ให้ดูทุกจุดครับวันนี้ มาแล้วให้ดูทุกจุด อืม ไป ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อน มาดูชุด ตะแกรงกันหน่อย ตะแกรงร่อน เอาใจ เอฟ ซี บุญประกอบ อืม เลด คันชัก แล้วก็เสริมตัวนี้ด้วย อ่ะ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับ คอมเมนต์มา นี่ครับ โอ้โห สวยครับ หน้าเขาสวยนะ หน้าเขาหล่อมาก โอ้โห แกะถุงหุ้มไฟออกนี่สวยเลยนะ อ่ะ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ช่อง YouTube เจมส์สายชิวครับ อยากดูอู่ไหนก็คอมเมนต์มาครับ พอดีคันนี้ ยังไม่เสร็จครับ มาไม่ถูกจังหวะพี่น้อง ก็ได้ดูประมาณนี้ครับ เอฟ ซี โอ้โห เดี๋ยวดูตัวนี้หน่อย โอ้โห ดูดู เหล็ก พัดลมแล้วเนี่ย แล้วใส่ใบตรงนี้ แน่นจัด อ่ะ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ช่อง YouTube เจมส์สายชิว Channel ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ